จริงสิ ตอนนี้อิงหัวได้เป็นประธานแล้วนะ คุณตั้งใจจะแตกหักกับตระกูลหลัวหรือเปล่า ผมไม่ได้โง่นะ เมื่อเกิดสงครามเสียมากกว่าทองคำซะอีก <laughs> ถ้ามีสงครามจริงๆเปลืองเงินจะตาย
พี่ช่วยหายเร็วๆได้ไหม ตอนนี้ฉันประคองบ้านหลังนี้คนเดียวจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ
ฉันไม่ต่างอะไรกับคนง่อย พึ่งฉันก็ไม่ได้หรอก
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ นี่พี่ทำไมถึงมือสั่นล่ะ พี่กินยานั่นอีกแล้วเหรอ
ที่ขังคุณหนูไว้ก็เพื่อให้เขาแต่งงานกับเดฟนี่เอง
โธ่เอ๋ยฉันหวังดีต่อลี่เยี่ยนะ ไม่ว่าจะรูปร่างและฐานะมีอะไรที่ไม่คู่ควรกับเธอ แถมเขายังจริงใจกับเธอมากถ้าเป็นฉันป่านนี้ท้องไปแล้ว
ทำไมนายถึงถนัดยิงปืนมือซ้ายขนาดนี้
生與死，押上性命保。